เอา เอาเลยครับ คุณคุณแม่โยกได้นะครับโยกตามน้องๆครับนะฮะแบบอย่างที่ดีครับผมวันนี้ <laughs> น้องเรียนรู้ได้ไวมากเลยดูนะครับ อ่า ดูคุณแม่เต้นน้องเต้นเลยครับผมวันนี้อ๋อ
เถอะคุณแม่รออยู่ทำไมไม่มาสักที พ่อไม่กลับกันบ้านไม่เสร็จหนูถูกตีนะคะ ทำไมไวไวแม่คงจะดีใจ รักพ่อน่าดู แต่ตังยังมีอย่าทำในโอที หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นของเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาดึกคุณแม่เป็นห่วงจะนอนก็ยังวุ่นวายเลิกงานเถอะประเดี๋ยวงานหมดเลยอดทำจนได้ ถึงมาไวไวแม่คงจะดีใจ รักพ่อน่าดู ก็ตังค์ยังมีอย่าทำในโอที หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นของเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด ถึงมาไวไวแม่คงจะดีใจ รักพ่อน่าดู แต่ตังค์ก็ยังมีอย่าทำในโอที หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นของเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอดพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่า แต่พอมาช้าไม่ให้เล่นของเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด
เอาขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับผม นะครับคุณพ่ออย่าลืมนะครับกลับบ้านด้วยนะครับลูกๆบอกแล้ว